สื่อการเรียนรู้ หลักการอ่านและการเขียนคำไทย ในตอนที่หนึ่ง การนำภาษาต่างประเทศเข้ามาในภาษาไทย สาเหตุที่ภาษาต่างประเทศเข้ามาใช้ปะปนในภาษาไทยนั้นก็มีเหตุผลแตกต่างกันออกไปนะคะ ตามยุคสมัย อย่างเช่น ความเกี่ยวพันทางเชื้อชาติ สัญชาติ ความสัมพันธ์ทางด้านประวัติศาสตร์ ความสัมพันธ์ทางธุรกิจการค้า สัมพันธ์ทางศาสนา ความเชื่อและประเพณี และก็อิทธิพลทางการศึกษา วิธีการทับศัพท์ ปัจจุบันมีการนำคำภาษาต่างประเทศเข้ามาใช้ พูดทับศัพท์เป็นจำนวนมาก ถึงแม้จะมีการบัญญัติคำภาษาไทยขึ้น แต่บางคำก็ไม่เป็นที่นิยม และอาจไม่ตรงตามความหมายเท่าที่ควรนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาทราบถึงหลักเกณฑ์การเขียนทับศัพท์กันเลยค่ะ มาเริ่มจากทับศัพท์ตรงนะคะ เป็นการถ่ายทอดอักษรมาตัวต่อตัว ก็คือเขียนภาษาอังกฤษยังไง ภาษาไทยก็เขียนแบบนั้น มาดูตัวอย่างนะคะ เช่นคำว่าฟุตบอล เห็นไหมคะ ภาษาอังกฤษก็เขียนฟุตบอล ภาษาไทยก็ฟุตบอล ก็ซิปก็เขียนซิปเหมือนกันนะคะ ข้อที่สอง ทับศัพท์โดยตัดเสียงหรือเปลี่ยนเสียงเล็กน้อย เช่นคำว่า จัก เขียนทับศัพท์เป็นเหยือก ต่อมาทับศัพท์โดยการถอดออกเป็นคำใหม่ แปลเอาความ เช่นคำว่า เทเลโฟน เขียนทับศัพท์เป็นโทรศัพท์ หลักเกณฑ์การทับศัพท์ภาษาอังกฤษ การเขียนทับศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ ราชบัณฑิตยสถาน ได้กำหนดหลักเกณฑ์การเขียนคำทับศัพท์ไว้ดังนี้ หนึ่ง สระ ให้ถอดตามการออกเสียงในพจนานุกรมภาษาอังกฤษ สอง พยัญชนะ ให้ถอดเป็นพยัญชนะภาษาไทยตามหลักเกณฑ์ในตารางเทียบพยัญชนะ สาม การใช้เครื่องหมายทันตคาต พยัญชนะตัวที่ไม่ออกเสียงในภาษาไทยนะคะ ให้ใส่เครื่องหมายทันตคาตกำกับไว้ เช่น ฮอน คำหรือพยางค์ที่ตัวสะกดมีพยัญชนะตามมาหลายตัวนะคะ ให้ใส่เครื่องหมายทันตคาตไว้บนพยัญชนะที่ไม่ออกเสียง ตัวสุดท้ายแต่เพียงแห่งเดียว เช่นคำว่า โอคอต การใช้ไม้เตะคูควรใช้ในกรณีต่อไปนี้ก็คือ เพื่อให้เห็นแตกต่างจากคำไทย เช่น คำว่าล็อก การใช้เครื่องหมายวรรณยุกต์ การเขียนคำทับศัพท์ไม่ต้องใส่เครื่องหมายวรรณยุกต์นะคะ ยกเว้นในกรณีที่คำนั้นมีเสียงซ้ำกับคำไทย เช่น คำว่าโค้ก พยัญชนะซ้อน คำที่มีพยัญชนะซ้อนเป็นตัวสะกด ถ้าเป็นคำศัพท์ทั่วไปนะคะ ให้ตัดออกตัวหนึ่ง อย่างเช่นคำว่าฟุตบอล มี double L มี L สองตัวใช่ไหมคะ แต่ภาษาไทยเขียนเป็นฟุตบอล ลอลิงตัวเดียว เพื่อนๆพอเข้าใจไหมคะ ส่วนคำที่ตัวสะกดของพยางค์หน้าออกเสียงเป็นพยัญชนะต้นของพยางค์ต่อไปด้วย คำผสมที่มีเครื่องหมายยัติภังค์นะคะ ให้คำศัพท์โดยเขียนติดต่อกันไป เช่น cross stitch ส่วนคำผสมซึ่งในภาษาอังกฤษเขียนแยกกันเมื่อทับศัพท์ให้เขียนติดกันไปนะคะ ไม่ต้องแยกคำตามภาษาเดิม เช่นคำว่า night club ก็เป็น night club คำคุณศัพท์ที่มาจากคำนาม ซึ่งมีปัญหาว่าจะทับศัพท์ในรูปคำนามหรือคำคุณศัพท์นั้น ให้ถือหลักเกณฑ์ ถ้าคำคุณศัพท์นั้นมีความหมายเหมือนคำนาม หรือหมายความว่าเป็นของหรือเป็นเรื่องของคำนามนั้น ให้ทับศัพท์ในรูปคำนาม ตอนที่สอง หลักการอ่านตามอักขระวิธีไทย การอ่านตามหลักอักขระวิธีของภาษาไทยก็คือการอ่านวิธีผสมอักษรของมาตราต่างๆนะคะ ทั้งเก้าแม่ การอ่านตามอักขระวิธีโบราณ การอ่านอักษรนำ การอ่านอักษรควบ การอ่านคำพ้อง การอ่านคำแผลง การอ่านบาลีสันสกฤตตามอักขระวิธีไทย การอ่านสระเกินหรือตัวรึ ซึ่งการอ่านตามอักขระวิธีของภาษาไทย มีหลักสำคัญเป็นข้อสังเกตในการอ่าน ดังนี้ มาดูข้อที่หนึ่งนะคะ หลักการอ่านตามวิธีประสมอักษรของมาตราทั้งเก้าพยัญชนะในภาษาไทย มี สี่สิบสี่ ตัว ทำหน้าที่เป็นตัวสะกดได้แค่ สามสิบห้า ตัว เพื่อจัดกลุ่มเสียงตัวสะกดที่ออกเสียงเหมือนกันได้ทั้งหมด แปด เสียงนะคะ ต่อมาหลักการอ่านตามอักขระวิธีโบราณ ก็มีการอ่านอักษรซ้อน การใช้ยอแทนสระเอียเมื่อมีตัวสะกดนะคะ ต่อมาหลักการอ่านอักษรนำนะคะ อักษรสูงนำอักษรต่ำเดียว เช่นคำว่าผนังออกเสียงว่าผนัง อักษรกลางนำอักษรต่ำเดียว เช่นตลาดออกเสียงว่าตลาด ทุกคนพอเข้าใจไหมคะ อ่า ถ้าเข้าใจไปดูหัวข้อต่อไปกันเลยค่ะ อักษรสูงนำอักษรต่ำคู่หรืออักษรกลาง เช่น สบาย ออกเสียงว่า สบาย ถ้าอักษรต่ำเป็นอักษรนำ เช่น รหัส ออกเสียงว่า รหัส ต่อมาหลักการอ่านอักษรควบนะคะ อักษรควบแท้ได้แก่ พยัญชนะตัวรอเรือ ลอลิง วอแหวน ควบกับพยัญชนะตัวหน้า คำควบไม่แท้ได้แก่พยัญชนะตัวรอเรือ ควบกับพยัญชนะตัวหน้า ต่อมาเป็นหลักการอ่านคำพ้อง คำพ้องหมายถึงคำที่ตรงกันหรือต้องกัน ซึ่งมีลักษณะพ้องอยู่สามชนิดได้แก่ คำพ้องรูป คำพ้องรูปคือคำที่เขียนเหมือนกันแต่ว่าออกเสียงต่างกันและมีความหมายต่างกัน ต่อมาคำพ้องเสียงคือคำที่เขียนไม่เหมือนกันนะคะ แต่ออกเสียงเหมือนกันและมีความหมายต่างกัน มาดูตัวอย่างนะคะ คำว่าค่า ขอไข่สระอาไม้โทที่แปลว่าคนรับใช้กับอีกฆ่าแบบคอระฆังสระอาไม้เอกที่แปลว่าทำให้ตาย ต่อมาคำพ้องทั้งรูปและก็เสียงนะคะคือคำหลายความหมายคือคำที่เขียนเหมือนกันอ่านออกเสียงเหมือนกันแต่มีความหมายหลายๆอย่าง ยกตัวอย่างเช่นคำว่าแกะความหมายก็คือ เป็นชื่อสัตว์สี่เท้าประเภทหนึ่ง หรือสองเอาเล็บมือค่อยๆแคะให้หลุดออกก็ได้ หลักการอ่านคำแผลงคำไทยนำคำไทยมาแผลงเช่นคำว่าช่วยเป็นชำร่วยคำเขมรนำคำในภาษาเขมรมาแผลงเช่น เจริญเปลี่ยนเป็นจำเริญ คำบาลีสันสกฤตนำคำบาลีสันสกฤตมาแผลงเช่นวิตานเป็นเพดาน ต่อมานะคะเป็นหลักการอ่านภาษาบาลีสันสกฤตตามอักขระวิธีไทยต้นคำอ่านแบบบาลีสันสกฤตแต่ ท้ายคำอ่านแบบไทยเช่น คำว่าสกลอ่านว่าสกล อ่านตามแบบภาษาดั้งเดิมเช่นสวามีอ่านว่าสวามี หลักการอ่านสระเกินหรือตัวรึก็ออกเสียงได้สามเสียงก็คือออกเสียงเป็นริ ออกเสียงเป็นรึ แล้วก็ ออกเสียงเป็นเรอนะคะ ตอนที่สามหลักการอ่านตามอักขระวิธีตามภาษาที่นำมาใช้ ภาษาต่างประเทศที่ไทยรับเข้ามาใช้ในภาษาไทยนะคะมีหลักสังเกตเวลาอ่านก็คือ หนึ่ง หลักการอ่านตามอักขระวิธีภาษาบาลีสันสกฤต คำที่มาจากภาษาบาลีสันสกฤตมีทั้งอ่านตามอักขระวิธีเดิมของเขาและก็จะอ่านตามความนิยมตลอดจนความสะดวกในการอ่านออกเสียงสำหรับคนไทย ก็จะมีหลักสังเกตดังนี้นะคะการอ่านตามเสียงภาษาเดิมเช่นคำว่า กรีอารีหรือมาลา การลดพยางค์โดยให้พยางค์หลังเป็นตัวสะกดเช่น คำว่ากร อ่านลดพยางค์โดยให้พยางค์หลังเป็นตัวการันเช่นคำว่า กันก็อ่านว่ากัน แล้วก็พยัญชนะสังโยคหรือพยัญชนะที่ทำหน้าที่สะกดนะคะ สอง หลักการอ่านตามอักขระวิธีภาษาเขมรคำที่มาจากภาษาเขมรนะคะส่วนมากรับมาเฉพาะรูปเขียนและออกเสียงตามรูปนั้นเป็นแบบไทยจะมีข้อสังเกตยังไงไปดูกันเลย การออกเสียงตัวสะกดถ้าจอสะกดให้ออกเสียงตามมาตราตัวสะกดแม่กดนั้นเช่นคำว่าสำเร็จ ถ้าสอสะกดให้ออกเสียงเป็นเสียงดอสะกด ถ้ายอผู้หญิงรอเรือลอลิงสะกดให้ออกเสียงในแม่กลเช่นคำว่าเพนอ่านว่าเพน อ่านออกเสียงทั้งอักษรนำและก็อักษรควบ อักษรนำเช่นสนองอักษรควบ อักษรควบกล้ำเช่นเพลิง อ่านออกเสียงคำแผลงเช่นเกิดเป็นกำเนิด ต่อมาหลักการอ่านคำที่มาจากภาษาอังกฤษเช่นคำว่าเทอมเกียร์ไอศกรีม การอ่านตามความนิยม ความเคยชิน การอ่านตามความนิยมเคยชิน คือการอ่านที่ไม่ตรงกับเกณฑ์ต่างๆที่กล่าวมา แล้วแต่ถือความนิยมของประชาชนส่วนใหญ่เป็นเกณฑ์ มีหลักสังเกตคือ อ่านเพื่อไม่ให้ฟัง น่าเกลียด หรือระคายหู อ่านตามความสะดวกสบาย อ่านตามบรรพบุรุษและมติมหาชน ห้า การอ่านตามลักษณะคำประพันธ์ อ่านให้ถูกต้องตามบังคับสัมผัสนอก คำประพันธ์ทุกชนิดมีบังคับสัมผัสนอกเป็นหลัก เวลาอ่านต้องให้มีสัมผัสบังคับ อ่านให้เอื้อสัมผัสในเพื่อให้เกิดความไพเราะรื่นหู ต่อมาถ้าคำใดออกเสียงสูงหรือเสียงจัตวาต้องอ่านเปิดเสียงให้สูงตามไปด้วย เมื่ออ่านวรรคสุดท้ายของคำประพันธ์ต้องยื่นเสียงออกไปให้ค่อยๆเลือนหายไปไม่จบลงอย่างห้วนๆ ต้องออกเสียงให้ถูกต้องตามอักขระวิธีมีความชัดเจนในการออกเสียงควบกล้ำมิฉะนั้นความหมายก็จะผิดไป มาดูตอนที่สี่หลักการประวิสัญชนี มาเริ่มกันที่ข้อหนึ่งนะคะ หลักการประวิสัญชนี
คำไทยแท้ถ้าออกเสียงอะให้ประวิสรรชนีย์ เช่น คำว่า ชะอม คำว่า คะแนน คำประสมบางคำเมื่อเสียงคำนำหน้ากร่อนลงเป็นเสียงอะให้ประวิสรรชนีย์ เช่นคำว่า คำนึง กร่อนเป็น คะนึง
ส่วนคำที่เพิ่มเสียงอะเข้าข้างหน้า คล้ายวิธีอัพภาสของภาษาบาลี เช่น ครื้นครื้น แผลงเป็น คะรื้น คึกคึก แผลงเป็น คะคึก คำที่มาจากภาษาบาลีสันสกฤตนะคะ ถ้าพยางค์หน้าออกเสียงกระ พระ ตระ หรือพยางค์ท้ายของเสียงอะ ต้องประวิสัญชนี เช่น คำว่าตระกูล ประพฤติ ประกาศ กระสาด คำที่ไม่ทราบที่มาแน่ชัดว่ามาจากภาษาใด แต่มีคำอื่นเป็นแนวเทียบอยู่หลายคำ ไม่ประวิสัญชนี เช่นคำว่า กะละมัง กะละแม มะละกอ คำในภาษาชวาเมื่อออกเสียงอะในพยางค์หน้าให้ประวิสัญชนี เช่น กะหมังกุหนิง คำว่าระตรู ระเดน ปะนัน คำในภาษาเขมรที่ออกเสียงอะในภาษาเดิมไม่ต้องประวิสัญชนี แต่มีบางคำที่ไทยประวิสัญชนีมาจนคุ้นเคยแล้ว เช่นคำว่า ระเบียบ ระบำ กระดาน ละออง คำที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะสอเสือซึ่งแผนเป็นตอ หรือกระได้แม้ใช้ภาษาเดิมไม่ประวิสัญชนี แต่ก็ให้ประวิสัญชนีได้ อย่างเช่นคำว่าสะเทือน แผลงเป็นกระเทือน ต่อมาเป็นหลักการไม่ประวิสัญชนีนะคะ การเขียนโดยไม่ประวิสัญชนีหรือลดรูปอะหมายถึงการเขียนคำที่ออกเสียงอะแต่ไม่มีรูปสระอะปรากฏอยู่
คำไทยที่อยู่ในข้อยกเว้น เพราะไม่ประวิสรรชนีย์มาแต่โบราณ เช่น ทโท มเณร พพาน มเณร เป็นต้น
คำที่ทำหน้าที่เป็นอักษรนำ อักษรควบกล้ำ เช่น กนก ขนาน ตลาด คำสมาสในภาษาบาลีสันสกฤต แม้จะออกเสียงอะ ระหว่างคำ ก็ไม่ต้องประวิสรรชนีย์ เช่นคำว่า ธุระบวกกิจ ก็จะเป็นธุรกิจ ส่วนคำที่ออกเสียงอะในพยางค์หน้านะคะ แต่เป็นเสียงอะที่ออกเสียงไม่เต็มมาตรา ไม่ต้องประวิสรรชนีย์ เช่นคำว่า ขจร ขจี หรือขโมย ต่อมาคำที่เติมมอม้าเข้าไปข้างหน้าลอลิง เมื่อเพิ่มพยางค์ให้มากขึ้นนะคะ ตามวิธีที่นิยมของการแต่งประพันธ์ร้อยกรอง คำเหล่านี้แม้ออกเสียงอะ ก็ไม่ต้องประวิสรรชนีย์ ส่วนคำที่เติมรอเรือเข้าไปข้างหน้า พยางค์ต้นของคำส่วนมากใช้ในบทกลอน ถ้าคำเดิมไม่ประวิสรรชนีย์ เมื่อเติมรอเรือเข้าไปก็ไม่ต้องประวิสรรชนีย์ ส่วนคำที่มาจากภาษาเขมร โดยมากไม่ประวิสรรชนีย์ เช่น ฉบับ คำที่มาจากภาษายุโรปให้ถือหลักอย่างเดียวกับภาษาบาลีสันสกฤต เพราะเป็นคำภาษาตระกูลเดียวกัน เช่น อเมริกา ไอศครีม สกอตแลนด์ ตอนที่ห้า หลักการเขียน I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  หนึ่ง การเขียน I ไม้ม้วน มาฝึกอ่านไปพร้อมๆกันกันเลยค่ะ ใฝ่ใจให้ทานนี้นอกในมีและไม่ใส่ ใครใคร่และยองใยอันใดใช้และหลงไหล ใส่กลสะไพใบทั้งต่ำใต้และใยยง ใกล้ใบและใช่จง ใช้ให้คงคำบังคับ ต่อมาการใช้ ไอไม้มลาย มาฝึกอ่านกันเลยค่ะ ไม้มลายลักษณะนี้สองสถาน จักบอกแบบบรรหารแห่งใช้ พวกคำมคธขานควรใส่ยอแฮ ไม้มลายล้วนใช้ ส่วนข้างคำสยาม การเขียนไอไม้มลายมีตัวยอสะกด มีหลักสังเกตดังตัวอย่างเลยค่ะ ส่วนการเขียนไอเสียงสระอาบวกยอยักษ์สะกด ก็มีหลักการอ่านตามตัวอย่างเช่นกันค่ะ ต่อมาเป็นการเขียนอำอำและอำนะคะ การใช้อำใช้ในคำไทยแท้ๆ ใช้ในคำแผลงต่างๆ ที่มาจากภาษาบาลีสันสกฤตและเขมร ใช้ในคำอื่นๆ ที่นำมาเขียนให้ตรงตามอักขรวิธีภาษาไทย สอง การใช้อำแบบออะมอำ ใช้เขียนเฉพาะคำที่มาจากภาษาบาลีสันสกฤต ซึ่งเดิมเป็นเสียงสระอะแล้วมีมอม้าสะกด เช่นคำเดิม คัมภีร์ คำในภาษาไทย คัมภีร์ ใช้เขียนคำที่มาจากภาษาอังกฤษ เช่น กรัม กัมมันตรังสี ต่อมาการใช้อัม แล้วก็มอมาใช้เขียนในภาษาบาลีสันสกฤตที่เสียงเดิมเป็นอะ ทุกคนคงจะเข้าใจการเขียนอัมแล้วใช่ไหมคะ มาดูในตอนที่หกการใช้นอหนู แล้วก็นอเนนค่ะ มาดูที่ตัวแรกนะคะ การใช้นอหนูมีหลักเกณฑ์ใช้ดังนี้ ใช้เป็นพยัญชนะต้นนับเป็นตัวสะกดในคำภาษาไทยทั่วไป เช่น เนย นิ่ม นอน นาค ใช้เป็นตัวสะกดในพยางค์สุดท้ายของคำสันสกฤตที่ออกเสียงอันและอิน เช่น กริน ปราจีน ทักษิณ ใช้เป็นตัวสะกดในคำบาลีสันสกฤตที่มีพยัญชนะในวรรคตะตามหลัง เช่น กันดา คันธี อันนะ ใช้เป็นตัวออกเสียงในคำบาลีสันสกฤตซึ่งไม่อยู่ในกฎการใช้นอเนน ใช้เขียนคำที่มาจากภาษาอื่นทั่วไปทั้งที่เป็นตัวออกเสียงและตัวสะกดยกเว้นคำในภาษาบาลีสันสกฤตค่ะ เช่นคำว่า น้อยนา จังหัน รู้หลักเกณฑ์การใช้นอหนูแล้ว มารู้การใช้นอเนนว่ามีหลักเกณฑ์ใดบ้างนะคะ คำในภาษาบาลีสันสกฤตที่อยู่ในมาตราแม่กล แต่ตัวตามอยู่วรรคตะหรือตัวหอ ตัวสะกดจะต้องเป็นตัวนอเนนเสมอ เช่นวรรคตะตาม เช่น วัตตะ กันทชะ ตัวหอตาม เช่น กันหะ ตัณหา ถ้าตัวขอไข่สรุสีรอเรือรอรึอยู่ตัวหน้านอหนูซึ่งเป็นพยางค์ถัดไปในคำเดียวกันจะต้องใช้นอเนนเสมอ เมื่อตัวขอไข่สรุสีรอเรือรอรึอยู่หน้าตัวนอหนูซึ่งเป็นพยางค์ทักไปในคำเดียวกัน บางทีไม่ออกเสียงเพราะให้เป็นเสียงตัวสะกด แต่ตัวการันก็ต้องเขียนตัวนอเนนเสมอ เช่นคำว่าพิจารณ์ เมื่อสรุสีรอเรือรอรึอยู่ข้างหน้ามีพยัญชนะขั้นกลางระหว่างอักษรทั้งสามกับตัวนอหนูซึ่งเป็นพยางค์ถัดไปในคำเดียวกัน แต่ตัวที่ขั้นนั้นจะต้องเป็นพยัญชนะวรรกะ วรรคปะ คำศัพท์ที่พยางค์หน้าเป็นตัวนอหนูมาแต่เดิม ถ้ามีพยางค์ซึ่งเป็นตัวสรุสีรอเรือรอรึมานำหน้า ก็จะต้องเปลี่ยนตัวนะคะ นอหนูให้เป็นนอเนน ตามกฎข้างหน้าเช่นนมเป็นประนม ส่วนคำไทยบางคำถ้าใช้นอเนนมาแต่โบราณก็ใช้นอเนนตามที่นิยมต่อไป คำภาษาบาลีสันสกฤตที่ใช้นอหนูมาแต่เดิม แม้จะออกเสียงได้ และอยู่หลังขอไข่สรุสีรอเรือรอรึก็ตามก็ใช้นอหนูตามเดิม เช่น สรรพนาม มาดูข้อยกเว้นกันสักนิดนึงนะคะ คำภาษาบาลีสันสกฤตที่เราประสมขึ้นใช้เองไม่อยู่ในกฎที่กล่าวนั้น เช่น วรานุกูล สอง ตัวนอหนูที่เป็นตัวสะกดมาแต่เดิมในภาษาบาลีสันสกฤต ซึ่งในภาษาดึงออกเสียงไม่ได้ ไม่ต้องใช้นอเณร เช่นคำว่า กริน การใช้นอหนูนอเณรก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูตอนที่เจ็ด การเขียนอักษรซ้ำแล้วก็อักษรซ้อน อันดับแรกมารู้จักความหมายอักษรซ้ำหรือตัวซ้ำ อักษรซ้ำหรือตัวซ้ำนะคะ หมายถึงตัวสะกดที่มีรูปเหมือนกับตัวตามสำหรับใช้เขียนคำที่มาจากภาษาบาลี และภาษาสันสกฤต มีหลักในการเขียน คือถ้าตัวตามไม่มีรูปสระหรือตัวสะกดให้ตัดตัวซ้ำหรือตัวสะกดออก เช่นคำว่า กิจ มีจอจานสองตัวก็ตัดออกตัวหนึ่งเป็น กิจกออีจอกิจ ถ้าตัวตามมีรูปสระกำกับหรือตัวสะกดให้คงตัวซ้ำหรือตัวสะกดไว้ เช่นคำว่า อัตรา ปัจจัย สัพเพ ตามตัวอย่างเลยค่ะ ต่อมาอักษรซ้อนหรือตัวซ้อน คือตัวสะกดที่มีรูปร่างต่างกันกับตัวตาม หมายถึงตัวสะกดในพยัญชนะวรรคของภาษาบาลีสันสกฤต ตัวตามหลังตัวสะกดเรียกตัวตามการเขียนอักษรซ้อน หรือตัวซ้อนในภาษาไทย มีหลักเกณฑ์ดังนี้นะคะ ถ้าอักษรซ้อนหรือตัวซ้อนเป็นพยัญชนะอยู่ในวัตตะและตัวตามไม่มีรูปสระกำกับ หรือถ้ามีต้องเป็นสระ ในกรณีเช่นนี้ให้ตัดตัวซ้อน หรือตัวสะกดเสียตัวหนึ่ง ถ้ามีคำอื่นมาผสมข้างหลังคำนี้ออกเสียงสระอะ กึ่งเสียงคล้ายคำสมาสเช่นคำว่า รัฐบาล วุฒิสภา ต่อมาเป็นตอนที่แปดนะคะ คือสาเหตุการอ่านผิด มาดูว่ามีสาเหตุมาจากอะไรบ้างนะคะ ที่ทำให้เกิดการอ่านผิด การเขียนผิด มาเริ่มกันที่สาเหตุแรกนะคะ สาเหตุแรกคือ ด้านการออกเสียง ออกเสียงไม่ชัดเจน ออกเสียงตัวรอไม่ชัด ส่วนมากเกิดปัญหาออกเสียงรอเรือ เป็นเสียงลอลิงและฮอนฮูก ปัญหาดังกล่าวมักปรากฏในภาษาถิ่น เช่นคำว่า รัก ก็จะพูดว่าเป็นลัก เป็นฮัก แล้วก็ออกเสียงฟอฟัน ฟอฝาไม่ชัด กลายเป็นพอพึ่ง พอพาน ทั้งหมด ส่วนมากปรากฏในภาษาถิ่นเช่นกันนะคะ เช่นคำว่าไฟ เป็นไพ แล้วก็ออกเสียงชอไม่ชัด กลายเป็นซอโซ่ ส่วนมากปรากฏในภาษาถิ่นเช่นกัน เช่น ชื่อ ก็พูดเป็นซื่อ การออกเสียงเพี้ยน ส่วนมากเพี้ยนสระ ส่วนมากเพี้ยนจากสระเอือเป็นสระเอีย เช่นคำว่า เกลือ เป็นเกีย เพี้ยนพยัญชนะมักปรากฏในภาษาถิ่น เช่นคำว่า แกง เป็นแจง แก่น เป็นแจ่น แล้วก็เพี้ยนวรรณยุกต์นะคะ ส่วนมากเพี้ยนวรรณยุกต์โทเป็นวรรณยุกต์เอก และจากวรรณยุกต์โทเป็นวรรณยุกต์ตรี เช่นคำว่าฟ้า เป็นผ้า น้อง เป็นน่อง การออกเสียงผิดอักขระวิธีนะคะ ออกเสียงควบกล้ำไม่ชัด เช่นคำว่าปลา ก็อ่านเป็นปลา อ่านคำสมาสไม่ถูก เช่น อุบัติเหตุเป็นอุบัติเหตุ ต่อมาคือแบ่งคำผิด เช่น ตากลม ออกผิดเป็น ตากลม อ่านไม่ถูกตามความนิยม เช่น ผลไม้ อ่านตามเกณฑ์ ผลไม้ ผลไม้ อ่านตามความนิยม ก็คือผลไม้ ต่อมาตัดคำหรือเสียงให้สั้นลงเพื่อความสะดวกในการออกเสียง เช่นคำว่าวิทยาลัย ออกเสียงเป็นวิไล อ่านออกเสียงเลียนแบบภาษาต่างประเทศ เช่น จังเลยออกเสียงเป็นจุงเบย ต่อมาคือสาเหตุด้านความรู้ความเข้าใจนะคะ ได้ยินได้ฟังมาผิดๆโดยไม่รู้ว่าผิดจึงออกเสียงตามนั้น การเอาแบบอย่างที่ผิดโดยเห็นว่าเป็นของโก้เก๋ ทางบ้านและโรงเรียนละเลยเมื่อเด็กๆออกเสียงไม่ถูกต้อง ขาดความรู้และความเข้าใจทางอักขระวิธี สาม สาเหตุจากพลวัตทางภาษาราชบัณฑิตยสถาน ได้กำหนดการอ่านออกเสียงหลายรูปแบบ ทั้งตามหลักภาษา และตามความนิยมของกระแสสังคมทำให้เกิดคำอ่าน ส่วนคำที่สามารถอ่านได้สองแบบนะคะ ก็คือคำว่ากลวิธี จะอ่านว่ากลวิธีหรือกลวิธีก็ได้ ส่วนคำที่สองคือกุลสตรี จะอ่านว่ากุลสตรี หรือกุลสตรีก็ได้ อ่ามาถึงตอนสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือตอนที่เก้า สาเหตุการเขียนหนังสือผิด ไปดูกันเลยค่ะ
สาเหตุการเขียนหนังสือผิดมีอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่งนะคะ เขียนผิดเพราะไม่ทราบความหมายของคำ ผู้เขียนจึงจำเป็นต้องรู้ความหมายของคำนั้น เพื่อที่จะเขียนได้ถูกต้อง เช่นคำว่า บิณฑบาต เขียนเป็น บิณฑบาต ใส่รอเรือ ที่จริง บิณฑบาตไม่มีรอเรือนะคะ
ต่อมาข้อที่สอง เขียนผิดเพราะใช้แนวเทียบผิด เช่นกำพืช ผิดเป็นกำพืช เพราะเทียบกับคำว่าพืช พืชแบบพอพาน สระอือ ชอช้าง ต่อมาเขียนผิดเพราะออกเสียงผิด เช่น กรวดน้ำ ออกเสียงเป็น ตรวจน้ำ เขียนผิดเพราะมีประสบการณ์ผิด เคยชิน คิดว่าเป็นคำที่ถูกต้องจึงเขียนตามกันมา เช่นคำว่าโอกาส คำที่ถูกต้องคือ สะกดด้วยสอเสือ แต่มักเขียนผิดเป็นโอกาสที่สะกดด้วยสอสารา ห้า เขียนผิดเพราะไม่มีความรู้ทางหลักภาษา โดยเฉพาะภาษาไทยหลักเกณฑ์ต่างๆ มีข้อยกเว้นมากมาย จึงควรได้ตระหนักถึงเรื่องนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ข้อที่ หก เขียนผิดเพราะคำที่มีเสียงและความหมายใกล้เคียงกัน จึงทำให้เกิดความสับสน สำหรับคำที่มีเสียงและความหมายใกล้เคียงกัน ในภาษาไทยมีดังต่อไปนี้ค่ะ คำที่มีความหมายคล้ายคลึงกันนะคะ พวกเรายกตัวอย่างมาพอคร่าวๆก็คือคำว่า ขั้น ขอไข่แม่นากาศนอหนูไม่โท ที่แปลว่าลำดับ หรือตอน แล้วก็ขั้น คอควายแม่นากาศนอหนูไม่เอก ที่แปลว่าแทรก หรือกันอยู่ระหว่างค่ะ ต่อมาคำว่าจุกจิก ที่แปลว่ารบกวน จู้จี้ ที่คล้ายคลึงกับคำว่า จุบจิบ ที่แปลว่าอาหารที่กินพร่ำเพรื่อ คำที่คล้ายคลึงกันอีกคำหนึ่งนะคะ ก็คือคำว่างดงาม ที่แปลว่าเจริญ ผลิดอกออกผล กับคำว่างอกเงย ที่แปลว่ามีผลประโยชน์หรือรายได้เพิ่มมากขึ้นค่ะ